ริชชี่โต้กลับหลังไก่วรายุฑไม่จบพูดถึงดราม่าใส่วิกอีกครั้ง เหมือนจะจบแต่ไม่จบค่ะ กรณีผู้จัดไก่วรายุฑที่ให้สัมภาษณ์โยงถึงสาวริชชี่อรเนตรเกี่ยวกับประเด็นการใส่วิกและการเปลี่ยนตัวละครกลางคัน ซึ่งต่างฝ่ายนะคะต่างก็ออกมาเคลียร์กันไปมาจนเรื่องเหมือนจะจบลงไปแล้ว กระทั่งงานดีค่ะไก่วรายุฑออกมาเผยถึงประเด็นดังกล่าวกับสื่อดังอีกครั้ง ทั้งตอบคำถามเรื่องการเปลี่ยนตัวละครให้เหตุผลเพราะเป็นไปตามบท ตัวเอกถูกไฟไหม้ต้องศัลยกรรมไม่ใช่จู่ๆตนไปเปลี่ยน โดยไก่ให้สัมภาษณ์ต่อว่าการใส่วิกเหมือนการรัดหนังยาง เวลาใส่ทั้งวันก็จะเป็นรอย แต่น้องนึกว่าเป็นแผลกดทับ ก็เลยเอาหมอที่โรงพยาบาลและผู้เชี่ยวชาญด้านวิกผมมาดูซึ่งผลคือมันไม่ใช่แผลกดทับ หลังจากเกิดเป็นประเด็นระลอกที่2จนถูกแชร์ออกไป ก็มีกลุ่มแฟนคลับ อิทธิฤทธิ์แฟนคลับของริชชี่กับก๊อตอิทธิพัฒน์ลุกขึ้นฮือมาปกป้องสาวริชชี่ และล่าสุดก็มีบุคคลปริศนาส่งภาพมาให้นายเอนเตอร์เทนโดยเฉพาะเป็นภาพที่ริชชี่เป็นแผลเนื่องจากการใส่วิกรวมทั้งใบรับรองแพทย์ยืนยันอีกด้วยว่านางเอกสาวเป็นแผลจริงๆเช่นกันละค่ะ งานนี้สาวริชชี่ก็ขอเปิดใจเป็นที่แรกถึงประเด็นที่เกิดขึ้น ยอมรับว่าได้เห็นคำสัมภาษณ์ของพี่ไก่ บางตอนบ้างจากแฟนคลับที่ส่งต่อมาให้ ซึ่งไม่ได้รู้สึกติดใจอะไร ไม่เข้าใจทำไมผู้จัดคนดังยังคงให้สัมภาษณ์ เรื่องนี้วนเวียนอยู่ซึ่งที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้พี่ไก่ยังเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักและมีพระคุณเสมอ อยากให้เรื่องดราม่าต่างๆระหว่างตนกับพี่ไก่จบเร็วๆ ไม่รู้สึกว่ากำลังตกอยู่ในสถานการณ์ผู้ใหญ่รังแกเด็ก ซึ่งต้องขอบคุณแฟนคลับ รวมไปถึงคุณหมอที่เคยเข้าไปรักษาอาการแผลกดทับบนศีรษะที่ออกมาปกป้องและพยายามอธิบายความจริงให้ทุกคนเข้าใจ ส่วนอาการแผลกดทับที่ศีรษะล่าสุดตอนนี้หายดีผมขึ้นมาบริเวณแผลเต็มเกือบ 100% แล้ว ซึ่งที่ผ่านมาคุณหมอมีการรักษาด้วยวิธีฉีดยาเลเซอร์กระตุ้นเส้นผม และมีการเปลี่ยนมาใช้วิธีทายาในช่วงหลังๆ ซึ่งที่ผ่านมายังคงรับงานละครที่ต้องใส่วิกได้ตามปกติ แต่หากรู้สึกไม่โอเค หรือเจ็บหนังศีรษะก็จะมีการแจ้งกับทีมงานในกองทันที เอาเป็นว่าถ้าหากมีความคืบหน้าอย่างไรนะคะ ทางเราก็จะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆนั้นได้คอยติดตามกันทันทีเลยล่ะค่ะ